สวัสดีครับ ผมครูตั้มครับ ที่จุฬาผมจะเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะจิตวิทยา ชื่ออาจารย์ชูพงษ์ปัญจมวัฒน์ ท่าพันหมัดเปิด ท่านี้นะครับ สังเกตว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการยืน แทนที่เราจะยืนขาที่เป็นขาคู่แบบนี้ เราจะยืนขาเป็นขุมนะฮะ จะเป็นขุมซ้ายก็คือขาซ้ายอยู่หน้า หรือเป็นขุมขวาคือขวาขวาอยู่หน้าเริ่มต้นนะครับ เข้าที่เรียม ขุมซ้ายทำ พันหมัดเปิดนะครับ วิธีการในการที่เราฝึกท่านี้ก็ประโยชน์ก็คือว่าเพื่อใช้ในการป้องกันอาวุธคู่ต่อสู้ที่จะชกมาสู่หน้าเรา แต่เราจะพันหมัดแล้วเราก็จะเปิดออกไป สิ่งที่สังเกตก็คือว่าเวลาเราพันหมัดเปิดนะครับ ขาของเราเนี่ยนะครับจะพลิกเปิดไปด้วย ขาของเราจะพลิกเปิดไปด้วย หมัดของเรานี่ก็จะพันไปเรื่อยๆนะครับ เปิดอาวุธคู่ต่อสู้ที่เข้ามา เปิดเพื่อที่จะออกอาวุธของเราออกไป ท่านี้เราเรียกว่านะครับท่าพันหมัดเปิด ลองดูท่าปิดจังหวะนะครับ สังเกต วิธีการสังเกตนะ ขายืนเป็นขุมนะ ในการยืนเป็นขุมนี้ วิธีการในการเช็คขุมง่ายมากนะครับ ก็คือเวลาที่เราวางไปนะครับ พอวางไปปุ๊บเนี่ยครับ มันจะมีจุดที่สัมผัสอยู่3จุดนะครับ จุดที่1 จุดที่2คือเข่า และจุดที่3ก็คือปลายเท้าด้านหลัง มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นสามเหลี่ยม นะ สามเหลี่ยมมุมฉากที่ด้านเท่ากันอยู่นะครับ ยื่น นะจังหวะนี้จะวางพอดี เวลาที่เรายืนเป็นกลุ่มนั้นนะครับ ฐานของเราจะมั่นคงย่อลงไปนิดนึงนะครับ เวลาที่เราถูกผลักไม่ว่าจะมุมไหนก็ตาม เราจะผลักเขาไม่ไป นะผลักเขาไม่ไป ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับนะผลักเขาก็จะไม่ไป ด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันลักษณะการยืนแบบนี้ก็คือการยืนเป็นขุม มันจะมีหลักในการยืน นะครับท่านี้สำคัญมาก เพราะมันจะต่อกับทุกท่า แต่เมื่อไรก็ตามถ้าเผื่อว่าเรายืนแล้วขาไม่ได้ขุม ขามันแคบลงนะครับยืนออกมาแคบลงนะ ยืนอย่างนี้นะครับ เราจะพบว่าย่อลงไปนิดนึงนะครับ แม้เราย่อแล้วก็ตามนะครับ เวลาถูกผลักนะแค่นี้นะ มุมนี้มันจะสามารถป้องกันได้ แต่มุมนี้มันจะไปแล้ว นะให้สังเกตว่านะเอามือเอาเหมือนเดิมกันนะ ยืนให้ไม่เป็นขุมครับ นะ ดูนะเวลาครูผลักนะครับ มุมนี้สู้ได้ แต่มุมนี้พอผลักแล้วจะล้ม ให้สังเกตตรงนี้ปึ๊บ พอจะล้มขาของเราเนี่ยมันจะไปอยู่ในมุมที่สมดุลได้เองอัตโนมัติ เหมือนกับแมว ที่เวลาที่เราจับโยนขามันจะกางออกนะครับพอเราวางมาอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นขุมปุ๊บลงไป เท้าลงตรงไปที่วาง ย่อลงไปเท้าวางที่พื้นเลย เห็นไหมก็จะเป็นขุม นะครับเอาขึ้นมา ท่านี้เราให้เวลาเล็กน้อยนะเพราะว่าท่าอื่นจะอาศัยพื้นฐานของท่ายืนสามขุมนี้เป็นหลักคราวนี้เวลาพันหมัดเปิดครับ ให้สังเกตตรงนี้นะตรงนี้คือเส้นกลางลำตัว เวลาพันหมัดเปิดนะครับเราจะพลิกเปิดแค่45องศาจากมุมนี้นะครับ มุมนี้กลางแล้วไปที่45องศาหรือมุมที่กลางมาตรงนี้45องศา หันแค่45องศาเท่านั้น นะครับอ่ะพันหมัดเปิดปิดจังหวะพร้อม5ครั้ง เริ่ม นับ
1
1
2 3 4 5
สังเกต เวลาที่เราพันหมัด สังเกตว่าแขนจะอยู่ป้องกันหน้าเสมอ สังเกตนะครับไหล่ สะโพก ขาจะพลิกไปเป็นมุมเสมอเปลี่ยน เห็นไหมแขนอยู่ตรงหน้าเสมอขาพลิกไปรับกับคู่ต่อสู้ที่อยู่ด้านนี้ ดูที่เรามักจะพันหมัดแล้วผิด ที่ผิดก็คือว่ามันจะไปเฉพาะแขนแต่หน้าเราจะไม่ออกไปพันหมัดเปิดแบบผิด เปิด เปิด เปิดเห็นไหมก็คือว่าหน้ายังอยู่ตรงนี้ อันตรายมาก ที่ถูกก็คือพลิกไป ป้องกันไว้เสมอ นะครับอ่ะเอานี้พันที่ถูกนะครับเตรียมตัว พันหมัดเปิด5ครั้งเริ่ม
1 2 3 4 5
ท่านี้คือท่าพันหมัดเปิด
พันหมัดเปิด10 ครั้ง พร้อม เตรียม ซ้ายข้าม เริ่ม
1
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10
พลิกเหลี่ยม พร้อม เริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8
8
9
9
10
เข้าที่
ท่าพันหมัดสับ จะคล้ายๆกับท่าพันหมัดเปิดเพียงแต่แตกต่างก็คือว่าเราจะพลิกตัวหันไปแล้วก็สับนะฮะการสับก็คือว่าการเคี่ยนในท่อนแขน สับลงไปนะครับหมัดหน้าสับหมัดหลังปิดหมัดหน้าสับหมัดหลังปิดจังหวะในการพันหมัดสับข้อสังเกตก็คือว่าเวลาที่เราใช้แขนของเราในการสับนั้นเราจะมีการย่อลงไปเพื่อใช้น้ำหนักตัวของเราเนี่ยสับลงไปนะครับพร้อมกับกดลงไปมันจะมีความแรง ข้อสังเกตที่2ก็คือว่า ให้สังเกตนะตรงนี้คือหน้าของเรา เวลาที่เราพันหมัดสับเราจะพลิกสับ ผ่านบริเวณที่เราเรียกว่าอุณาโลมลงมาถึงประมาณหัวไหล่ สับลงมาแล้วย่อลงไป แล้วก็ย่อลงไปนะ ที่มักจะผิดกันก็คือว่าเราจะสับไปแล้วเราจะวางมือ เกินหัวไหล่ พอวางมือเกินหัวไหล่ปุ๊บสังเกตว่า หน้าเราจะเปิด นะครับสังเกตให้ดีนะเดี๋ยวดูตัวอย่างปิดจังหวะ พันหมัดสับพร้อม5ครั้ง สังเกต เขาจะพลิกไป45องศานะครับใช้แขนข้างอยู่ข้างหลังเข้าไปสับ นะครับจะไม่เหมือนกับพันหมัดเปิดนะพันหมัดสับพร้อม5ครั้งเริ่ม 1 2 3 4 5 5พันหมัดสับ
พันหมัดสับ10 ครั้ง พร้อม เยี่ยม ซ้าย ข้าม เริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9
10พลิกเหลี่ยม เริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เข้าที่